สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่ออาบน้ำให้น้องน้ำเพชรครั้งแรกนะคะ ดูอาจจะถูต้นไม้อาถูถู รู้จักถูด้วยนะคะ คันนะคะ เย็นสบายเลยค่ะวันนี้ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ มีแรงนะคะ มีแรงนะคะ ดูน้องน้ำเพชรของเรานะคะ โดนน้ำนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวมีแรงนะคะ ดูดูดูเด็กน้อยโดนน้ำนะคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ ได้เล่นน้ำ ดูทำ คันคันค่ะคันอ่ะถูถูต้นไม้ถูต้นไม้แล้ว ถูต้นไม้ค่ะ ถูถูรู้จักถูแล้วอ่ะถู อาบน้ำนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ อาบน้ำให้แม่น้ำหวานกับน้องน้ำเพชรนะคะ ดูน้องน้ำเพชรของเรานะคะ น่ารักมากเลยค่ะดูทำนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ วันนี้
โอ้ย โอ้ย เออ เรื่องที่น้ำเลย โอ้ เออ เออมามา โอ้ โอ้
ขีดมูเซอร์หมดลูกไอ้เนี่ยมั้ง
โอ้ย โอ้ย มาเวลาเวลา อ๋อ เออ อ๋อ เออ
อ้าวคันนะคะ คันนะคะ คันก้นนะคะ รู้จักถูด้วยนะคะ <laughs> เลียนแบบแม่มาหมดเลยนะคะ น้องน้ำเพชรของเรา อ้าวถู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 ต้นไม้แล้ว
อืม โอ้
ตัวดำแล้วนะคะ โดนน้ำตัวดำแล้วนะคะ ดูดู <laughs> ดู วิ่งนะคะเอาวิ่ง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  ค่ะค่ะค่ะเฉยๆค่ะเฉยๆ อ่ะอ่ะเล่นเล่นสายยางแล้วอ่ะ เล่นแล้วน้องไม่ตัดตะบุตะบุจีแอแล้วจู
น้ำเพชร น้ำเพชร
ปลายดอกกระดอกว่าแล้ว เอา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  คึกนะคะคึกคึกข้าวใหญ่เลยนะคะ ดูดูดูน้ำเพชร เบาๆคุณแม่ตื่น
มาถอยมามาเลยนะมามา มา เลยนะ อืม อ๋อ
กระตัวไม่อ่านจัดมัดอะไร เดี๋ยว เอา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 แกล้งคุณพ่อเอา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  ทำไมนี่หนูทำอะไรแบบนี้นี่นี่ชนก้นคุณพ่อแล้วนั่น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  นั่น อ้าวเล่นสายยางอีกแล้วนะคะ จอมดื้อของเรานะคะ ดู ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ <laughs> ดูตัวน้อยๆนี่เก่งเลยนะนี่ตัวน้อยๆนี่ ค่ะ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 มาแล้วมาแล้วเอาวิ่งแล้วนะคะวันนี้วิ่งแล้วนะคะ เล่นอีกแล้วเล่นสายยางคุณพ่ออีกแล้ว สายยางจะหลุดนะคะ อ้าวคานอ้าวคานก้นอ้าวคานถู ถูถูแล้ว ถูแล้ว ถูสิคะ น่าแย่งคุณแม่อีกแล้ว <laughs> ทำอะไรคะนั่นดูทำนะคะ คานอาคานอาถูถู กินอ้อยหน่อยค่ะคุณแม่แบ่งอ้อยให้หนูกินหน่อยค่ะ จะกินอ้อยแล้วนะคะกินอ้อยแล้วนะคะ ความสุขของช้างนะคะที่ได้เล่นน้ำนะคะดูสิคะขนาดน้องนะเพชร12 วันยังจะมีความสุขขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเดือนนี้จะขนาดไหนคะ ถ้ามีอ่างอาบน้ำนี่จะขึ้นไหมคะนี่ลงแล้วไม่ยอมขึ้นเนี่ยเลยค่ะตัวน้อยๆของนี้ของเรานี่คะ ดูสิคะ ขอกินอ้อยแป๊บนะคะจะได้มีแรง น้ำเพชรสายยางพ่อจะหลุดนั่นหลุดแล้วเห็นไหม
แน่แน่ แน่
หลุดแล้ว
อืม เลย
ออกใกล้ๆแล้วแม่จะกินอ้อยแทงตาหนูนั่นออกออก ลูกกวักหาอะไรคะ อย่าไปกัดนั้นแม่จะดึงโซ่เดี๋ยวปากหนูจะขาดนั่นน่ะอย่าไปกัดโซ่ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณพ่ออาบน้ำให้นะคะ ทั้งน้ำเพชรและคุณแม่น้ำหวานนะคะ ตั้งแต่คลอดมายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ วันนี้อาบน้ำเป็นครั้งแรกนะคะ ดูน้ำเพชรของเรานะคะ ดูแต่ภาพก็รู้นะคะว่าน้ำเพชรของเรามีความสุขขนาดไหนนะคะ ที่ได้เล่นน้ำนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ความสุขของน้องน้ำเพชรนะคะ ที่ได้เล่นน้ำนะคะ เอาจะชนจะชนล้มล้มล้มเบาๆเบาๆเบรกหน่อยค่ะเบรกลื่นนะคะนั่น เบรกน้อย เอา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 ดูสิ สนมากเลยนะคะ ก็ติดตามน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ น้องกำลังน่ารักเลยนะคะ และดื้อทั้งซนด้วยนะคะ ความน่ารักและความซนความดื้อน้ำเพชรเอาหมดเลยนะคะ ดูสิคะ แน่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 เกยล้มเกยเกยเกยเห็นขาแม่โซ่ไหมนั่นนั่นนั่นเล่นอีกแล้วหยอกคุณพ่ออีกแล้วอ้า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 วดูทำนะคะ ดูทำนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็ น้ำเพชรขอขอบคุณมากนะคะ ที่เอ็นดูน้องน้ำเพชรนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำเพชรป่าอ้าวเอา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 ดูสิคะเล่นใหญ่เลยนะคะ เอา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 สวัสดีแม่แม่เอาเอาเล่นใหญ่เลยนะคะ โดนน้ำนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวันนี้เราก็ขอสวัสดีนะคะ ที่รับชมคลิปน้ำเพชรจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ